เป็นเจ้าของ Suzuki Swift จี แอล Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเต็มพิกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th กับแคมเปญ You Drink Don't Drive สร้างความปลอดภัยบนท้องถนนเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ ลุ้นการนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ เอฟ ซี Online เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับแฟนๆแมนยูแต่ทุกคนอยู่ในวิดีโอข่าววันพฤหัสที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ ก่อนจะเข้าสู่สุดสัปดาห์แมนยูมีเกมเจอสเปอร์ในวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งครับ วันนี้มีข่าวซื้อขายนักเตะมาฝากกันพอสมควรเช่นเดียวกับข่าวในทีม บทสัมภาษณ์ต่างๆ แล้วก็บรรยากาศก่อนเกมที่จะเจอกับสเปอร์ด้วยนะครับ ท่านไหนเพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ขอบคุณมากครับ แมนยูไนเต็ดปล่อยนักเตะออกได้อีกสองคนครับ ซึ่งเป็นดีลยืมตัวจากรายงานเมื่อคืนที่ผ่านมา คนแรกเนี่ยเป็นจารอนซันโชย้ายไปอยู่ดอร์ทมุนด์เรียบร้อยครับ เป็นสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ไม่มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใด การตรวจร่างกายจะเกิดขึ้นตามมานะครับ ดอร์ทมุนด์จะช่วยจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วน ตามรายงานของคริสวิลเลอร์ที่บอกไปเมื่อวานครับ ก็คือจะช่วยจ่าย หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่เหลือยูไนเต็ดจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเองนะครับ พร้อมทั้งมีเงินกินเปล่าที่ดอร์ทมุนด์จ่ายให้กับปีศาจแดงอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านยูโรในดีลนี้ อีกหนึ่งดีลที่ใกล้จะเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือโจฮูกิลจะย้ายยืมตัวไปที่เบอร์ตันอัลเบียน ทีมในลีกวันนะครับ ก็เป็นนักเตะแห่งอนาคตกองหน้าดาวรุ่ง ที่ปีศาจแดงยังไม่ค่อยใช้งานเท่าไหร่ครับ มีชื่อสำรองหลายๆเกมที่ผ่านมา แต่ว่าส่วนเทนฮากยังไม่ส่งลงสนามก็จะไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับเบอร์ตัน ซึ่งตอนนี้เบอร์ตันอยู่อันดับ สิบเจ็ด ของตารางลีกวัน ก็ต้องพยายามทำอันดับให้ดีที่สุด เพื่อลุ้นหนีตกชั้น และรักษาตำแหน่งในลีกวันต่อไป มาดูข่าวภายในทีมกันบ้างครับ เซอร์จิมเรดคลิฟคาดหวังว่าจะเข้ามาชมเกมที่แมนยูเต็ดลงเตะ ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เข้ามาเป็นบอร์ดบริหารของปีศาจแดงแล้ว แล้วก็หวังจะพูดคุยกับเจ้าที่สโมสรเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ เกี่ยวกับแผนงานต่างๆ โดยที่เซอร์เดฟเบลฟอร์ดหนึ่งในทีมงานก็ตั้งเป้าจะเข้ามาชมเกมให้มากที่สุดเวลาที่ยูไนเต็ดลงแข่งขัน ซึ่งเซอร์จิมเนี่ยจะปรากฏตัวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในสุดสัปดาห์นี้เกมเจอสเปอร์นะครับ ตามรายงานของแมทธิว นักข่าว Daily Mail มีรายงานเพิ่มเติมจาก The Times ด้วยว่าเซอร์จิมเนี่ยกำลังจะหาวิธีการที่จะอัดฉีดเงินส่วนตัวเข้าไปที่สโมสรนะครับเพื่อช่วยยกระดับการเงินในทีมปีศาจแดงภายในปีนี้ โดยที่เขาเนี่ยเป็นเศรษฐีเบอร์ต้นๆของอังกฤษครับโดยที่มีมูลค่าสินทรัพย์ราว สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านปอนด์เป็นของตัวเองครับและก็ยังอยากจะพาทีมเดินไปข้างหน้าด้วยความแข็งแกร่งซึ่งหลายคนเชื่อว่าเซอร์จิมน่าจะวางแผนลึกๆไว้แล้วว่าอยากจะเทคโอเวอร์สโมสรแบบเบ็ดเสร็จในอนาคตข้างหน้าอีก สองถึงสาม ปีในการซื้อหุ้นจากตระกูลเกเซอร์ที่เหลืออยู่อีกประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับตามกฎการเงินหรือว่า Financial Fair Play จะอนุญาตให้เจ้าของสโมสรเนี่ยสามารถอัดฉีดเงินเข้ามาช่วยทีมได้นะครับแต่ว่าจะมีข้อจำกัดอยู่ว่าไม่เกินเท่าไหร่แล้วก็ต้อง balance สมดุลกับรายรับที่จะเข้ามาเช่นลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ตั๋วเข้าชม matchday ต่างๆขายของที่ระลึกรวมถึงการขายนักเตะออกแล้วก็ค่าเหนื่อยด้วยนะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แมนยูไนเต็ดต้องพยายามทำให้สมดุลในบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในภายหลัง มาดูเรื่องของคนคุ้นเคยแมนยูไนเต็ดครับที่แฟนๆติดตามให้กำลังใจอยู่ตลอดไมเคิลคาริกพามิดเดิลสโบรครับเอาชนะเชลซีในลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ริเวอร์ไซด์สเตเดียมไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับมีนัดที่สองให้แข่งกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อแก้ตัวของทีมสิงห์บลูนะครับก็มีความเห็นหลากหลายจากในโลกออนไลน์ที่ชื่นชมไมเคิลคาริกมานะครับบางส่วนก็บอกว่าคาริกดูจะเป็นผู้จัดการทีมที่ดีกว่าแฟรงค์แลมพาร์ดและก็สตีเฟนเจอร์ราร์ดที่เติบโตมาด้วยกันสมัยเล่นทีมชาติอังกฤษนะครับดูจะมีแนวทางที่ชัดเจนในการเล่นเล่นสนุกเกมรับเหนียวแน่นเกมรุกตื่นตาตื่นใจระบบทีมดี บางคนก็บอกว่าถ้าไมเคิลคาริกเติมประสบการณ์ความเก่าเข้าไปอีกหน่อยวิชาลูกหนังของเขาก็มีโอกาสจะคุมแมนยูไนเต็ดในอนาคตได้เพราะว่าเป็นคนที่คุ้นเคยกับสโมสรอยู่แล้วแล้วก็มีฝีมือที่ดี มีความเห็นอีกอย่างที่น่าสนใจครับก็บอกว่าอยากให้แมนยูไนเต็ดปล่อยนักเตะดาวรุ่งหลายคนที่ไม่ค่อยจะลงเล่นในทีมชุดใหญ่ยืมตัวไปที่มิดเดิลสโบรของคาริกหรือไม่ก็อิปสวิชทาวน์ของคิลแลนแมคเคนนาครับเพื่อได้ขัดเกลาฝีเท้าได้โอกาสลงเล่นต่อเนื่องเพราะว่าสองคนนี้เนี่ยรู้จักคุ้นเคยนักเตะยูไนเต็ดเป็นอย่างดีอยู่แล้วก็เป็นการทุ่นเวลาให้กับนักเตะได้ลงเล่นและก็พัฒนาฝีเท้าไปในตัวด้วย มาดูอีกหนึ่งคนคุ้นเคยอย่างแกรี่เนวิลครับที่เอาดีด้านการเป็นกูรูฟุตบอลยอมรับว่ามีสองอย่างที่จะเป็นไปไม่ได้เลยในชีวิตของเขาครับอย่างแรกก็คือการเล่นให้กับทีมอื่นนอกเหนือจากแมนยูไนเต็ดเขาจะเล่นให้กับยูไนเต็ดทีมเดียวในอาชีพค้าแข้งซึ่งเป็นแบบนั้นตลอดมาอย่างที่สองคือการกลับไปเป็นผู้จัดการทีมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเคยล้มเหลวกับคุมบาเลนเซียก็คงจะไม่อยากจับงานผู้จัดการทีมแล้วครับเป็นกูรูฟุตบอลน่าจะดีกว่าแกรี่เนี่ยเคยวิจารณ์เกลเซอร์อย่างดุเดือดเมื่อปีที่แล้วครับแล้วก็ตรงไปตรงมาหลายคนชอบและสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับกับความร้ายกาจของตระกูลเกลเซอร์ปลิงสูบเลือดนี้นะครับโดยมีผลโหวตจากต่างประเทศกับความชื่นชอบต่อกูรูฟุตบอลในอังกฤษอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นเทอร์รี่อองลีครับอันดับสองเป็นรอยคีนที่ผลโหวตออกมาล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มาดูเรื่องขุมกำลังภายในทีมกันบ้างเอริกเทนฮากต้องระมัดระวังในการใช้งานนักเตะตัวหลักที่ทยอยหายเจ็บกลับมาครับเพราะว่าลิซโต มาร์ติเนซเนี่ยถูกคาดหวังว่าจะได้มีส่วนร่วมในเกมพบสเปอร์แต่ก็ยังไม่แน่เพราะเขาเคยกลับมาเร็วเกินไปช่วงต้นซีซั่นครับแล้วก็เจ็บซ้ำไปจนต้องผ่าตัดรอบสอง จากการบาดเจ็บหนักในเกมกับเซบีย่าปีที่แล้วครับทำให้เทนฮากเนี่ยต้องประเมินกับทีมแพทย์อย่างละเอียดเลยว่าจะใช้ลิซโดในเกมไหนส่วนคาเซมิโร่ยังไม่แน่ใจว่าเทนฮากจะเลือกใช้เขาในเกมไหนเหมือนกันสองคนนี้เป็น key man หลักที่คาดว่าน่าจะกลับมาเร็วๆนี้ครับขณะที่สเปอร์ก็ได้ข่าวดีได้มิกกี้ฟานเฟนกลับมาฟิตเต็มถังแล้วนะครับพร้อมกลับมาลงช่วยทีมเกมบุกเยือนโอลด์ทราฟอร์ดในวันอาทิตย์ ก็ถือว่าเป็นขุมกำลังสำคัญของสเปอร์ในช่วงต้นฤดูกาลครับที่ทำให้ทีมมีผลงานที่ดียูไนเต็ดอาจจะเจาะในกรอบเขตโทษสเปอร์ยากขึ้นหน่อยมาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างที่นำมาฝากกันในฝั่งขาเข้านะครับลูค เอ็ดเวิร์ดผู้สื่อข่าวจากเทเลกราฟเนี่ยก็บอกว่ายูไนเต็ดกำลังมีแผนที่จะหาคนมาเล่นร่วมกับคอบบี้ไมนูในอนาคตโดยเล็งไปที่อามาดูโอนาน่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีของเอเวอร์ตันที่ทำผลงานได้น่าประทับใจครับเล่นเกมรับได้ดีเข้าปะทะได้แม่นยำและก็เติมเข้ากรอบเขตโทษยิงประตูได้ด้วยรูปร่างสูงใหญ่นะครับการที่จะมาจับคู่กับไมนูก็จะทำให้แดนกลางของยูไนเต็ดน่าจะแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็อาจจะเข้ามาแทนที่มิดฟิลด์ตัวเก่าหลายคนในอนาคตที่กำลังจะปลดระวางในช่วง สองถึงสาม ปีข้างหน้าอามาดูโอนาน่ามีข่าวกับหลายทีมครับทั้งอาร์เซนอลยูไนเต็ดแล้วก็หลายทีมในยุโรปด้วยซึ่งต้องรอดูว่าเอเวอร์ตันจะปล่อยหรือเปล่าถ้ามีเงินก้อนโตเข้าไปในช่วงซัมเมอร์ปัญหาในการจบสกอร์ของยูไนเต็ดยังมีอยู่ครับแล้วก็ข่าวในสโมสรบอกว่าเทนฮากเนี่ยเร่งให้ลูกทีมซ้อมการจบสกอร์ให้เฉียบคมมากขึ้นในสนามซ้อมก็ต้องมารอดูในสนามจริงอีกทีว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้หรือเปล่า ถ้าทุกท่านติดตามเทนฮากมาตั้งแต่เริ่มคุมแมนยูไนเต็ดเมื่อปีที่แล้วนะครับยูไนเต็ดไม่เคยชนะ สี่ศูนย์ ในเกมอย่างเป็นทางการเลยนะครับ สี่ศูนย์ ครั้งเดียวที่เกิดขึ้นในยุคเขาคือเกมอุ่นเครื่องชนะลิเวอร์พูลที่ประเทศไทยราชมังคลากีฬาสถาน สี่หนึ่ง เนี่ยมีสองเกมครับเกมชนะเรอัลเบติสแล้วก็ชนะเชลซีปีที่แล้วครับที่โอลด์ทราฟอร์ด สามศูนย์ มีค่อนข้างหลายเกมนะครับก็คือเกมชนะฟอเรสต์ปีก่อนในลีกคัพรอบรองชนะพาเลซต้นฤดูกาลซีซั่นนี้ครับในลีกคัพเหมือนกัน แล้วก็มีเกมที่ชนะเอเวอร์ตันด้วยถ้าใครจำได้ที่กาลาโชจักรยานอากาศยิงนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆเกม ปัญหาเรื่องนี้เป็นปัญหาที่หยั่งลึกของสโมสรเพราะว่ายูไนเต็ด ยิงประตูได้น้อยและเสียประตูเยอะทำให้ประตูได้เสียติดลบ อีกอย่างหนึ่งที่แฟนอยากเห็นก็คืออยากเห็นแมนยูไนเต็ดถล่มได้เยอะๆครับ ห้าศูนย์ หกศูนย์ บ้างในบางเกมซึ่งมีโอกาสไม่บ่อยนะที่จะเกิดขึ้นถ้าใครจำกันได้ยุคโอเลกุน่าโซชามีเกมที่ยิงขาดมากมายครับชนะไลป์ซิก ห้าศูนย์ หรือว่าชนะซานตันที่โดนใบแดง เก้าศูนย์ อะไรแบบนี้ก็หวังว่ายูไนเต็ดจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับตอนนี้เนี่ยมีข่าวเรื่องกองหน้าเข้ามาเพิ่มเติมว่ายูไนเต็ดอาจจะ ต้องตัดสินใจให้ดีว่าจะเล่นดีลยืมตัวหรือว่าดีลซื้อขาดกับราคาที่ไม่สูงนัก พวกเขาอาจจะเปลี่ยนไม่ใช้โมเดลแบบปีที่แล้วที่ยืมเวาเวคฮอร์สเพื่อแก้ปัญหาระยะสั้นอาจจะเป็นแนวทางอื่นแทนจากรายงานล่าสุดข่าวเซรูกิราซี่ครับที่แฟนๆหลายคนอยากได้เนี่ยตอนนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมออกมานะครับว่า เขาจะมีค่าฉีกสัญญาที่ทำงานในดีลนี้นะถึงแค่กลางเดือนนี้เท่านั้นก็คือวันที่ สิบห้า มกราคมซึ่งชัดเจนว่าซุตการ์ดต้นสังกัดเนี่ยไม่อยากจะปล่อยแบบยืมตัวครับโอเคการปล่อยขายขาดเท่านั้นเพราะว่าเป็นเงื่อนไขในการใช้ค่าฉีกสัญญาแต่ถ้าหลังจากนี้เนี่ยค่าฉีกสัญญาก็จะถูกล้มเลิกไปแล้วก็ต้องเจรจาในการดึงตัวเข้ามาเงินที่ยูไนเต็ดจะต้องจ่ายถ้าจะเดินดีลนี้ก็คือ สิบเจ็ด ล้านยูโรหรือ สิบห้า ล้านปอนด์ครับตามรายงานของบิลสื่อเยอรมันกีราซี่จะทำผลงานได้น่าประทับใจครับยิงไป สิบเก้า ประตูจากการลงสนาม สิบหก เกมทุกรายการและก็ทำ สิบเจ็ด ประตูจาก สิบสี่ เกมในบุนเดสลีกามีเพียงแฮร์รี่เคนที่ยิงประตูได้มากกว่าเขาในลีกเยอรมันนะครับข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าค่าตัวของกิราซี่จะพุ่งสูงขึ้นแน่นอนถ้าเลยกำหนดการใช้ค่าฉีกสัญญาแล้วนะครับซึ่งยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลกำลังสนใจในดีลนี้เราต้องรอดูว่าจะเดินดีลหรือเปล่าเพราะว่ามีเวลาอีกเพียงไม่กี่วันถ้าเทนฮากยังไม่เดินดีลนี้ช่วงมกราก็แปลว่าเขาอาจจะอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับรอเดินดีลใหญ่ช่วงซัมเมอร์แทนแล้วก็ save งบประมาณเล่นดีลอื่นๆด้วยเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเซอร์จิมประกาศอย่างเป็นทางการจากพรีเมียร์ลีกแล้วน่าจะมีงบมากขึ้นบวกกับฝั่งขาออกในช่วงซัมเมอร์ด้วยนะครับก็อาจจะลุ้นดีลยืมตัวได้ในช่วงมกราคมนี้เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ วันเดินหน้ากันต่อกับพลพรรคปีศาจแดงครับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเราถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้อยู่แต่ทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ